เอ็นดูความน่ารักของน้องเรซซิ่งมากเลยค่ะ ที่อยากให้พ่อพีได้จุ๊บแม่แพท
เขาทำเขาก็ต้องกวาด น่าเอ็นดู
เดิมเลย
ใจ400,000จุบได้ไหมหูยจะไป400,000มันไม่ถึงหรอก
เอาแล้วถ้าถึงล่ะ
มันอีกแสนดิมันอีกแสนหนึ่งเลยคุณ
แล้วถ้าถึงอ่ะ
จุบได้แต่มันไม่ถึงยืนยันว่าไม่ถึง
รอเลย
มันเธอมันไม่ใช่350,000ตอนนี้มันอยู่300,000ถ้วน301,000
301,000แล้ว
แอสตาช่วยอะไรพ่อ
ต้านอนุมูลอิสระครับผม
แม่ช่วยกดด้วยฉันไม่ช่วยเธอหรอกเรื่องอะไรจะให้ฉันมันถึง400,000
เอาถึงว่าวางเลยถึงว่าวางเลยเนี่ย ปกติกดยิบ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 
อ่ะกดให้ก็ได้มันไม่ถึงหรอก
เดี๋ยวกดให้แม่
400,000
เลสเธอจะช่วยพ่อเพื่อ
เอาให้ถึง400,000
สั่งไปแล้วตะกร้า3กินยังไงพ่อ
ฉีกซองกรอกปากตอนท้องว่างได้เลยครับผม
ฤดูร้อนสายตรงบอกว่าดีนะสั่งทัน
ใช่ไม่งั้นนะ
เออ
ฉีกซองกรอกปากตอนท้องว่างได้เลยครับผม
จ้ะ
แบบนี้เลย
จบเลยนะ
3กล่อง30ซอง ตกซองละ9 บาทเพราะว่า290ได้3กล่อง30ซองครับผม
อีก60,000แป๊บเดียว มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นไปได้
เลดหยุด ป่านเข้ามาป่านต้องกดตะกร้า3แล้วป่านจะเป็นคนเก๋เลย
จุบปากนะจุบปากนะ
ถ้าป่านเข้ามานะเพิ่งเข้ามาแล้วป่านกดตะกร้า3นะป่านจะคือคนเก๋
เท่มาก
ประเทศไทยต้องมีคนอย่างป่าน
ใช่
นี่
มันไม่มีทางถึงหรอกอาจารย์ ตะกร้า3ช่วยเรื่องอะไรตะกร้า3ไม่หยุดยิ้มหยุดยิ้มเดี๋ยวนี้นะ
มันจะถึง400,000แล้ว
หยุดยิ้ม ตะกร้า3ช่วยเรื่องอะไร
ใสฉ่ำ ฟู เด้งขาวด้วย400,000แล้ว
เลดหยุดพอละ
400,000แล้วมันเป็นไปได้
เลดมากดให้พี่เขาดูว่าเลดกดยังไง เดี๋ยวมานี่มาตั้งข้างหลังแม่
ไปข้างหลัง
มาข้างหลังแม่ดูด้วยความที่มันเชียร์พ่อนะ ดูนะไอ้ตัวเล็กมันเชียร์พ่อ้นะ
400,000แล ว
ดูที่มันกดดูพ่อดูเขากด
กดยิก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 เลยอ่ะ
เลดหยุดแม่ขอ
400,000แล้ว
เลดหยุดแม่ขอ เลดหยุด
ทำดีมาก
แล้วดูดิแล้วดูเลดกด
ทำดีมาก เป็นไงกดยิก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 
ดูหน้าเขาดิค่ะ
เกร็งมันเกร็ง
ดูหน้าเขา
แต่ว่าทำผ่านแล้วนะภารกิจผ่านแล้วนะคือ400,000
นี่แน่ พอแล้วดูเขากดสิ
แม่ไม่ทำตามกฎ
ดูไอหมากดดิ
แม่ไม่ทำตามกฎอีกแล้ว
แม่ทำตามกฎ
วิแรงมาก
เร็วๆ
ไม่งั้นความพยายามของลูกนี่เสียเปล่าเลยนะใช่ไหม
ใช่
ก็อย่าทำให้ความพยายามหนูเสียเปล่านะ
เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมาก
อุ้ยเหนื่อยมากเลยเลสก่อนเรื่องมากงั้นมาเลสให้แม่จุ๊บก่อนคนแรก มาไม่ใช่
แม่จุ๊บพ่อ
ทำไมเธอเป็นอย่างนี้ทำไมเธอเข้าข้างกันน่ะ
ไหนแม่บอกว่าแม่จะจุ๊บหนูแล้วก็ไปจุ๊บพ่อ
เลสฉันคือแม่ของเธอฉันเป็นคนอุ้มท้องเธอมา9 เดือน
พ่อ
มา
เธอไม่เข้าข้างฉันเลยอ่ะ พี่เขาบอกว่าหอมเฉย
หอมอะไรจุ๊บจุ๊บนี่จุ๊บ จุ๊บ
ๆระหว่าง
พี่แจน
พี่แจนหอมเฉยๆเนอะ
พี่แจน พิมพ์ผิด
อ่ะหอมหรือจุ๊บไอพี่ๆเขาเลือกให้พี่ๆเขาเลือก ให้พี่ๆเขาเลือก
แม่ถ่วงเวลา
เลย
ไม่ให้พี่ๆเขาเลือกเลดหยุด ให้พี่ๆเขาเลือก แต่ตะกร้าพ่อจะหมดแล้วนะ
จุ๊บจุ๊บ
ตะกร้าพ่อได้อีกกี่คน อีกแค่10กว่าคนเองนะ290
ประมาณ8คนได้ครับ
โอ้แต่ถ้าดูเลส
เห็นยังจุ๊บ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 
เลสมันถึง400,000แล้วหยุดกด
มันจะ500,000แล้วนะ
เลสหยุด เลสหยุด พี่เขาบอกว่าให้หอม
จุ๊บ
หอมเยอะกว่า
จุ๊บเยอะกว่า
หอมเยอะกว่า
หอมมีอยู่2คนที่เหลือจุ๊บหมดเลย
หอมเยอะกว่า
พี่อู๊ดเป็นผู้ชายสิถึงว่าให้หอมอย่างเดียวอะ
ไม่ก็เราจุ๊บไปแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหอมบ้าง เอาเมื่อกี้เราเล่นเกมเราจุ๊บเป็นโอเคจบ
หันมาจุ๊บเลย
ไม่หอมพ่อ
จุ๊บเนี่ยจุ๊บจุ๊บทั้งนั้นเลยเนี่ยดูแม่ดูนี่จุ๊บขึ้นมาฮอตแล้วเนี่ยเห็นไหม จุ๊บขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมแม่ดูสิ
เลสพิมพ์
จุ๊บอะไรเมื่อกี้จุ๊บขึ้นมาเต็มเลย
ไม่ก็เราจุ๊บไปแล้วเปลี่ยนบ้าง
ไม่ตอนแรกแม่บอกว่า ถ้า400,000นะแม่จุ๊บพ่อเลย
เลสหยุด เลสหยุด
อุ้ยมีแต่คนบอกจุ๊บจุ๊บจุ๊บแม่
จุ๊บ
แม่ต้องแล้วล่ะ สักเสี้ยววิหนึ่งเหมือนเดิมไหม
มันน่าเบื่อพ่อมันต้องหอม
มันน่าตื่นเต้น
ไม่มันเกิด
นี่ไงจุ๊บ
จุ๊บ
จุ๊บ
มันเกิดเวลามันเกิดแล้ว มันจุ๊บไปแล้วเลสเปลี่ยนเป็นหอม
จุ๊บ
หอม
แม่อย่าพูด
แม่อย่า
แม่อย่าพูด
มาตามลูกขอ
จุ๊บ
ไม่เอาเขินไม่เอาแล้ว ไม่ ดูเอเลสมันทำ
จุ๊บเห็นไหมคุณชนนบอกจุ๊บ
จุ๊บ
คุณชนนบอกจุ๊บ
ชุนชนนหยุด
คุณชนนบอกจุ๊บ
คุณชนนหยุดหยุดพูดอย่าหยุดพูดคุณชนน
มา
จุ๊บ
ไม่เอาคุณชนนโอเค
จุ๊บจุ๊บ
ไม่ ก็บอกหอม เรื่องเยอะเหมือนกันนะชนน
ลูกชายขอ
ไม่เลสต้องหยุดจุ๊บก่อน
ลูกชายขอน่ะจุ๊บอยู่ไหนเห็นไหมน่ะจุ๊บอยู่ไหนเห็นไหม
แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหม แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหมคะ
จุ๊บ
เห็นไหมเห็นคุณชานนท์ไหม
แม่ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหม
จุ๊บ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 
จุ๊บเยอะแล้วด้วยไหมล่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ฉันเกลียดฉันเริ่มเกลียดลูกตัวเองแล้ว
จุ๊บนะแม่
โอ๊ย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บนะแม่แล้วคุณชานนท์บอก
แม่ตามใจเลสได้ไหม
จุ๊บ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 
ได้พอดมาจุ๊บนะพี่รอบนึงแล้วเดี๋ยวแม่จะจุ๊บ
ไม่ต้อง
อ่ะแม่ยอม
ให้เขาอ่านหนังสือ
จุ๊บจุ๊บ
พอดมาจุ๊บนะพี่รอบนึง
จุ๊บจุ๊บ
ผู้ชาย
อ่ะได้ไม่จุ๊บรอบนึง
จุ๊บอะไร
พอดมา
ไม่ต้องไม่ต้อง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พออ่านหนังสือไปเลยเพราะอ่านหนังสือสอบไป
ไอ้อ้วนใส่
ดูคุณชนนท์พ่อ
โอ้โหคุณชนนท์บอกจุ๊บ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 เยอะมากเลยคุณชนนท์
แต่นี่เขาบอกว่าหอม
จุ๊บ
จุ๊บเยอะกว่าเนาะ
จุ๊บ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 
เป็นไงดูคุณชนนท์
จุ๊บจุ๊บ
ขอเปลี่ยนเป็นหอมได้ไหมชนนท์หยุด
จุ๊บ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 
แม่กีโกพี่แจนเห็นปะ
หอมพี่ชันนี่ก็บอกให้หอม
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะหอม
จุ๊บจุ๊บ
หอมดีกว่าเห็นไหม
จุ๊บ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 
ชนนท์พอแล้วมันชนนท์หยุด
แม่หนูจะพูดสูง
ชนนท์จะจุ๊บต่อ
หยุด ของพ่อ150เสร็จแล้วอะ
ฮอต150 2 ทุ่มอะไรล่ะ 2 ทุ่ม 10 นาที
ไปเด็กๆอ้าวแคปไม่ทัน
ไป
ใจแป๊บนึง
ช่วยไม่ได้แคปไม่ทัน พ่อเดี๋ยวแม่ไปก่อน พ่อเอาเป็นกลมๆแม่ไปก่อนพ่อแม่ปวดเยี่ยว
โอเคค่ะ
อ่ะพ่อนี่นะ
แค่
เอาแค่นี้ได้แค่นี้เออ เนี่ย
แล้วปูนปลาสเตอร์ต้องไปซื้อที่ไหนพอส
อืม
ร้านช่างครับ
ที่ไหนวะ
DIY ไม่มี
DIY มีไหม
ไม่รู้ครับมีครับ
ขำเลสป่ะเอาจริงเลสน่ากลัวขึ้นทุกวัน
อะไรนะจุ๊บจุ๊บอีกเหรอ จุ๊บก่อนไปเหรอ
พักก่อน
เต้นเพลงก่อนไปดีกว่า
เอาเลย แต่ตอนนี้ตะกร้าพ่อฮอตเท่าไหร่เดี๋ยวดูให้ก่อน
ฮอต150ครับผม
คนที่ฮอตอยู่ตอนนี้หนูจะได้ในราคา 290 นะ
เต้นเพลง
12เนี่ยกว่าของจะเข้าอีกนานเลยแม่เอา3ไปลอง
อันนี้ใช่ไหม
แล้วแม่จะติดใจ
105เหรอ
เออแล้วแม่จะติดใจเข้าใจปะ
ครับผม
ตอนเนี้ยแม่จะติดใจ
290 ได้ 3 กล่อง 30 ซอง
แม่คุณชนนท์บอกว่าอะไร
หยุดได้แล้ว
หยุดได้แล้ว อะไรอ่ะคุณชนนท์
จุบได้แล้ว
อ๋อจุ๊บได้แล้ว
หยุดได้แล้วเลสเก่งลูกหยุดได้แล้ว
แต่คุณชนนท์พิมพ์มาว่าหยุดได้แล้วนะคุณชนนท์
เน้นขาวแล้วริ้วรอยตะกร้า3
ใช่ครับปักไว้ให้เรียบร้อยครับผม
คุณชนนท์บอกว่าอะไร
ตอนนี้ราคายังได้ในราคา290
3กล่อง
290 คือได้3กล่อง30ซอง290 บาท
ใช่ครับ
เพราะคุณชนนท์บอก
ก็คือตัวเนี้ยได้ตกซองละ9 บาท
ตกซองละ9 บาท
ใช่
แม่จะไปไหนอะรอก่อนคุณชนนท์กล่าว
ชานนท์หยุด
คุณชนนท์
เออไปเด็ก